ค่ะท่านผู้ชมคะ มาพบพ้อกันอีกสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนบ่ได้พบกันหลังหวยออกเพราะว่าติดภารกิจพา พี่น้องไปโรงพยาบาลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางเมื่อคืนนี้นะคะลาวพัฒนาออกไปที่หกสี่ สี่เจ็ดแปดเจ็ด เลขชุดสี่ตัวสี่เจ็ดแปดเจ็ด ชุดสามตัวเจ็ดแปดเจ็ด เลขล่างสี่เจ็ดนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่ออกเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่ออกเมื่อคืนนี้หลายท่านหลายคนก็โชคดีเพราะว่า ตัวเลขแนวทางเขา ของเจนางเขาตัวหลุดตัววิ่งแปด เอ่อ หลักกะชุดพิเศษกับเขา ตรงๆเลยนะคะหลายท่านหลายคนก็มีเฮ ได้ผู้ละยี่สิบสามสิบนะคะก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามกันต่อเนาะค่ะเนาะตามกันต่อมื้อวันจันทร์ ว่าตัวเลขแนวทางสิมีตัวใดแน่นะคะเบื้องต้นคือไปเมืองสะก่อนว่า สำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะ สำนักแรกนะคะตัวเลขแนวทางของเจนางนะคะวิ่งรูดที่หนึ่งกับแปดนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งกับแปดเข้าที่แปดนะคะแปดเจ็ด ตัวจับคู่หลุดนะคะหลุดแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งผัดเข่าท่านผู้ชมค่ะเลือกสูตรหนึ่งมาผัดสูตรหนึ่งเข่า เดี๋ยวแอดมินก่อน เลือกสูตรหนึ่งมาผัดสูตรหนึ่งผัดเข่าอ้าว เดี๋ยวมื้อวันจันทร์ยังสิตัดทั้งสองสูตร อ่า เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้สูตรที่เอามาคือสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ สูตรที่บ่ได้เอามา มีสองสองห้าสามห้าสี่ห้า สองหกสามหกสี่หก สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปดเข้าที่สี่เจ็ดนะคะ เอาบ่เป็นหยัง อ่าเที่ยวต่อไปนะคะ งวดต่อไปนี่แอดเอาสูตรนี้มาบาดนี้แอดเอาสูตรนี้มาแต่ว่าก็สิเอาก็สิเฮ็ดสูตรนี้ไว้นำอยู่ เว้าแล้วเฮ็ดไว้นำก่อน ก็สิเอาสูตรนี้เฮ็ดไว้นำอยู่เนาะค่ะเนาะ หกสี่สี่ เจ็ดแปดเจ็ด ห้า ห้า เอาเลยท่านผู้ชมจังเฮ็ด แอดสิเฮ็ดไปทั้งสองเลย อ่าตัวเลขแนวทางชุดพิเศษนะคะเข้าไปที่สี่เจ็ดตรงๆเลยนะคะ สี่เจ็ดตรงๆเลยเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงทั้งสองสูตร เพื่อว่าเอาไว้ตัดเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าเอาไว้ตัด เอาทั้งสองสูตรเลย ตัวชน บ่เข้า ตัวชนบ่เข้า เข้าตัวบ่ชน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาเอาชุดพิเศษไปชนกับอีกสูตร สูตรสองเข้า เดี๋ยวมือวันจันทร์ จังเฮ็ดมาชนกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานศูนย์กับหนึ่งหลุดนะคะศูนย์กับหนึ่งหลุด ของอาจารย์สารคามหกกับเจ็ด ของอาจารย์สารคามมาที่เจ็ดบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ บนล่าง ไผหลุดไผวิ่ง ของอาจารย์สารคามก็ได้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเน้นหกศูนย์บาทนี้ มันออกหกสี่ล่าง ทั้งเมืองอุบลนะคะทั้งสปปลาว ส่วนตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดสูตรใหม่บ่เข้า สูตรเก่าเข้า เข้าทั้งล่างทั้งสปปลาวเข้าทั้งบน นะคะ นี่ ล่างสปปลาวเข้าหกสี่บนเข้าสี่เจ็ด เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนของพ่อพุ่มเก้ากับสาม เก้ากับสามมีแต่เจ็ดเก้าบ่มีเจ็ดแปด แปดก็มีแต่แปดเก้าบ่มีแปดเจ็ดเอาบ่เป็นหยัง ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เว้ากันต่อว่ากันต่อ ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่มารวยเขา สี่เจ็ดเจ็ดสี่แต่ว่าเพิ่นส่งมาช้าเลยบ่ได้มาลง นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อตัวเลขแนวทาง เอ่อวันที่ สามสิบเนาะค่ะเนาะไปต่อวันที่สามสิบเลยนะคะเด้อ ไปต่อวันที่สามสิบเลยนะคะ ไปต่อวันที่สามสิบเลย เพราะว่าตัวเลขแนวทางเจ๊นางเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวเที่ยวนี้สิลงให้สองสูตรเลย ลงให้สองสูตรเลยเนาะค่ะเนาะ สามสิบมิยอ หกแปด ลาวพัฒนา เจ๊นาง เขาหลุดแปดเนาะค่ะเนาะ เขาหลุดแปด แปดเจ็ด เอางวดต่อไปเดี๋ยวเสียให้ท่านผู้ชม เอาทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ไปตัดใส่ก็ชุดพิเศษเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง สูตรหนึ่งแอดจะจับคู่เลยบ่เด่นบ่หยังเลย สูตรหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้า สูตร สอง สูตรสองใส่ข้างนี้ สูตรสอง เดี๋ยวจะขาดแป๊บเดียว ยี่สิบ ห้า หก ศูนย์ สี่ สิบเอ็ดสิบห้าได้ห้า ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า หกสองหกสามหกสี่หกห้า สูตรสองนะคะท่านผู้ชมค่ะ สูตรสองห้าสอง ห้าสามห้าสี่ ห้าห้า หกสองหกสามหกสี่ หกห้า เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ด สองสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> สูตรหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า สูตรสองห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า หกสองหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ชนกันคือเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกสองหกสามหกสี่หกห้าอันนี้คือตัวชนกัน มีชนกันอยู่แปดชุด เอาเดี๋ยวถ้ามึงใส่ ถ้ามึงใส่ชุดพิเศษ ชุดพิเศษนะคะ เขียนไว้ก่อน สามสิบมิยอ หกแปด ลาวพัฒนา ชุดพิเศษ เมื่อคืนนี่เขาเต็มๆเด้อพี่น้องที่เขามาใหม่ ลาวพัฒนามันสิประมาณนี้ล่ะ หลุดแล้วก็เข้ามาเข้าเข้าประมาณจัก สามงวดก็จังสิหลุดอีกนะคะ เอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจนางนะคะลงไปให้ทั้งสองสูตรนะคะเพื่อจะนำไปตัด ชุดพิเศษหรือไผบอ สนใจตัวนี้ก็จัดชุดพิเศษเลยก็ได้นะคะตัวเลขแนวทางก็ตามนี้นะคะ